สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สิมารีวิวการเลี้ยงเด็ก การเลี้ยงลูกเองอยู่เมืองนอก แต่ละคนก็สิบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าข้อยนี่เลี้ยงลูกแบบบ้านเรานะคะ เลี้ยงปล่อยแหน่จักหน่อย เลาก็สิไปเล่นของเลาแหน่ อันนี้ก็คืออากาศดีเนาะจ้ะเนาะ ก็มานั่งอยู่ใต้ร่มไม้ ก็คือมาพาลูกมาปิกนิก มีขนม มีเครื่องดื่มมาให้ลูกพร้อมนะคะ สวัสดีก่อนค่ะ สวัสดีสวยๆ ค่ะ เอา <laughs> เลาก็สิย่างแงะๆ แงะๆ แงะๆ เล่นของเลานะคะ บ้านก็บ่ได้ไกลจากหม่องพาร์คนี้นะคะ ก็จะข้ามถนนไป ตรงนี้ ถนนตรงนี้เป็นถนนนะจ๊ะ หม่องรถจอด แล้วก็อีกซอยหนึ่งก็เป็นบ้านแล้วนะจ๊ะ ซึ่งมันก็ใกล้กับหม่องบ้านนะจ๊ะ หม่องเล่น บัดนี้ยามมื้อเว็นประมาณ 10 โมงครึ่ง 11 โมงนะจ๊ะ เขาก็สิพาเด็กน้อยออกมาเล่น พวกแบบว่ารับเลี้ยงเด็ก หรือว่าพ่อแม่ที่เขาเลี้ยงเอง เขาก็จะมาก่อนเด็กน้อยนอนเว็น แต่มื้อนี้เฮามาสายแหน่จักหน่อย ก็คือบ่าย 2 แล้วเนาะ เพราะว่ามื้อเช้านี้ลีน่าตื่นสายนะคะ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยบ่ให้นอนเว็นนะคะ ตื่น 11 โมงนะคะ เพราะเพิ่นนอนเดิกนะคะเมื่อคืนนี้ บัดนี้เพิ่นตื่น 11 โมงแล้ว ก็เลยมื้อนี้ก็บ่ให้นอนเว็นนะคะ ก็คือนอนอีกทีก็ 2 ทุ่มไปเลยนะจ๊ะ ยาวไปเลยจ้า เพราะคือจะต้องปรับเปลี่ยนเวลาเรื่อยๆ นะคะ จักหน่อยก็สิบ่ได้นอนเว็นเด้อพี่น้อง ถ้าไปโรงเรียนนะคะ อันนี้ก็สิเป็นสนามหม่องเตะบงเตะบอลกว้างนะจ๊ะ สนาม ได้ค่ะ โอเค ลีน่าไป kick the ball เลยค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ go ahead เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสนามเด็กเล่น เขาก็สิพาลูกเต้าเขา ก็บ่ได้มีแต่เจ้าของนะคะ เพิ่นก็มานั่งรับลม อากาศดี อากาศธรรมชาตินำนะจ๊ะ เพราะว่าอันยามหน้าหนาวมันออกบ้านบ่ค่อยได้นะคะ เขาบ่ค่อยพาลูกเขาออกนะคะ ก็ติดกับทางรถไฟด้วยนะคะ ก็สิมีรถไฟผ่านตลอดนะจ๊ะ อันนี้เพิ่งผ่านไปเมื่อกี้นะคะ อันนี้ผ่านมาอีกแล้ว ว้า มันคืออะไรคะ หญ้าเหรอคะ อ๋อ โอ้ ว้าว ว้าว อากาศดีนะจ๊ะ ช่วงนี้อากาศดี ฝากไว้แค่นี้ก่อนจ้า บ๊ายบาย